เขาก็อยากขาของเพื่อนนั่นแหละ
โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ มาเบิ่งครับ อู่ป๋าเหลาครับ มีโปรเจกต์ใหม่ครับ สงสัยสิเฮ็ดหยัง มาเฮ็ดหม่องนอนใหม่บ่นี่
ลูกน้องหลายเด้ ลูกน้อง
เออ ลูกน้องมีหม่องนอนครับ เดี๋ยวผู้ใดมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ต้องขึ้นนอนชั้น 2 ครับ ชั้นแรกมันเต็มนะ VIP ขี้ดินมันหลายโพดชั้นแรกนี่ โอ้ มันก็อยากจะเท่โพดนะ พ่อใหญ่เหลา นี่ มีโปรเจกต์ใหม่ครับ ขยายอู่นะ เฮ็ดเองกับมือครับ ช่างเหลา เฮ็ดได้ซุอย่างครับ ต่อรถก็ได้ครับ ซ่อมรถก็ได้ครับ เฮ็ดเฮือนก็ได้พี่น้อง
ตัดรถขากูนี่
ฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็น ไม่ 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 มอน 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 มันสิล้มแล้วตัวนี้
ขาจับ ขาจับนี่มึงเห็นบ่นี่
เห็นอยู่
เดี๋ยวโทรศัพท์มันนี่ ให้ลูกสาวกูโทรอีกเมื่อนั้น
ไปยัง
ไปซื้อน็อต
มันตื่นยัง มันตื่นยัง
มันไข เอานี่ ป๋าเหลาครับ ลงมือเองครับพี่น้อง เบิ่ง ของก็เริ่มหลายแล้ว อู่เฮาก็ได้ โอ้ เบิ่งว่า จนสิบ่มีหม่องย่างแล้วครับ รถเกี่ยวคันนี้ก็คือสิได้ตัดขายของห้างแล้วนี่ เจ้าของเพิ่นบ่มาจักเทื่อครับ
เอาถิ่มเลย
เอาถิ่มเลยวะ พ่อใหญ่เหลาว่า
เกะกะ
เกะกะ โดนแล้ว เจ้าของบ่มาจักเทื่อครับ นี่ข้าวก็สิสุกแล้ว ข้าวพ่อใหญ่เหลาจนขอบเบิดละ <laughs> ข้าวผู้อื่นเขากำลังใส่ปุ๋ย ข้าวเจ้าของขอบเบิดละ <laughs> โอ้ย ใส่ข้าวแบบใดบุนี่ <laughs> โอ้ ก็จะสิเท่โพดอะนะ นี่ เดี๋ยวได้ยินข่าวว่าช่วงนี้เศษเหล็กราคาแพงนะครับ ก็ป๋าเหลาสิพาเก็บของห้างขายครับนี่ เก็บของห้างขาย
กลับมาคืนนี่มัน
มันไหนมันเก่งตัวนี้
เอามันเหนียวเด้ มันบ่แข็งดอก มันเหนียว มันยืดไหม
นี่ไง
ยาก มันฝืด มันหนานำ เกี่ยวมันบ่ได้ นี่ ป๋าเหลาครับ มาตรฐานครับ เฮ็ดเองนะครับ เบิ่งว่า
รถเกี่ยว
โอ้ย เฮ็ดไปทั่ว นี่เดี๋ยวอันเฮ็ดแล้วปุ๊บกะ เพิ่นสิพาเก็บของขึ้นครับ ตัวใดที่มันเบาๆนะ เอาขึ้นชั้น 2 ครับ ชั้นล่างก็สิเอาออกให้เบิดครับ ขายของห้างให้เบิด เบิ่ง อู่พ่อใหญ่เหลามีหลายเด้อครับ แหนบก็มีนะครับ
บักอึก็มี
แหนบ เออ บักอึก็มี <laughs> แหนบก็มี อู้ อะไหล่หลายแฮงครับ เบิ่งยาง ยางก็มีครับ ยาง เบิ่งยาง ผู้ใดหาอะไหล่เนาะ นี่ ยางก็มีครับ อยากได้หยังมาหาพ่อใหญ่เหลาครับ มีเบิด
ก็มีลำบาก
ซุอย่างครับ นี่ใบแท็กรถเกี่ยวก็มี แหนบหน้า 7 หน้า 6 รถหกล้อครับ มีหลายครับ มีหลายตับเลยแหละพุ้นน่ะ หลาย มีหลายอยู่ ขายตัวละบ่แพงดอก ชั่งกิโลโลด นี่ แท่นลำโพงก็มีครับ ผู้ใดหาอันลำโพงไปลากลูกเล่นๆ
ดอก 12 บ่
นี่ดอก 18 ลำโพงดอก 18 ครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเบิ่ง จักหยังเป็นหยังครับ หลายครับ สามล้อเราก็มีเด้นี่ ผู้ใดอยากได้บูชาต่อเด้อนี่ สามล้อ ยกเครื่องขึ้นปุ๊บนี่แล่นจวดโลดครับนี่ ของแท้ครับ รถพ่อใหญ่เหลา ของแท้ มีซุแนวครับอยู่นี่
ดอกหายบ่พี่
ดอกหาย บ่แม่นจะโยนลงพุ้นบ่ นี่ ลำบากก็มีครับคันนี้ ลำบากคันนี้สภาพดีเลยครับ เห็นจังซี่นี่สภาพดี ชุดถังชุดโช้คหยังยางเยิงดีเบิดครับ แต่ว่าอันเครื่องพังครับ เครื่องมันไอ้เด็ดสมอลเล่แล้ว ที่แรกก็อันไอ้ลูกสูบติดครับ พอถอดไว้น้ำก็เข้าจังซี่แล้ว บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อครับ โอ้ คือสิได้ซื้อเครื่องมาใส่ใหม่พุ้นล่ะ
หายว่ะ
เดี๋ยวรองบพ่อใหญ่เหลาก่อน มีเบิดครับ นี่ข้ออ่อน ข้ออ่อน 4 นิ้ว ข้ออ่อน 3 นิ้วนะครับ มีหลายแนวอยู่ นี่กรองไอ้
ปลาเป็นมอง
กรองอะไรวะ เอิ้นว่ากรองอัน กรองดักน้ำครับ กรองดักน้ำ กรองโซล่าครับ มีเบิด นี่ล้อนำ 18 ก็มี นี่ลำโพงก็พอเหลือครับ นี่ลำโพงก็มีนะครับ โอ้ หลายอย่างอยู่พี่น้อง เบิ่งเอาพุ้น ชุดลมของหัวลากนะครับ ชุดสายเบรกสายลมหัวลากนะครับ มีหลายอยู่ เลือกเอา พ่อใหญ่เหลาว่า ขายซุแนวครับอยู่นี่ หม้อน้ำก็มีครับ นี่หม้อน้ำก็มี สี่ห้าช่องตัวนี้ ห้าช่อง หัวหมูเกียร์นะครับ กรองอากาศล็อกกี้นะครับ ท่อแฝดสามพุ้นนะ อู้ สุดยอดเลย ท่อแฝดสามก็มีครับ ลังเครื่องมือ สามมิตรมอเตอร์ โอ้ ดีเด้นี่ สิได้ไปใส่รถอยู่นี่ เบิ่งทรงนี่ สามมิตร ของดี ของดี เอาไว้ก่อน ท่อไอเสียครับ SK 200 นะครับนี่ SK 200 SK 200 ใหม่ๆ เลยครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าซื้อมาแล้วขายรถไปก่อนครับ บ่ได้ใช้ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็มี โอ้ เกินไปหัวหน้านี่ เบิ่ง โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็มีมาแบบใดวะ นี่ มีเบิดครับ ท่อกรอง HO7D HO7D หรือว่า JO8C ก็มีนะครับ ท่อยางข้ามเครื่องที่ชอบแตกนะครับ มีนะครับ อู่ป๋าเหลานี่ มีทุกอย่างครับ ขายเบิดครับ คอมแอร์ก็มีนะครับ นี่ กรองเปียก กรองเปียก กรองเปียกตัวนี้สำหรับใส่หัวยาว ใส่หัวยาวได้ ใส่รถเกรดได้ครับ รถเกรด หรือรถอะไรก็ได้ที่เป็นแบบฝุ่นเยอะๆ นี่ เป็นกรองเปียกนะครับ ใส่ได้นะครับ หัวหมูเกียร์ มีหลายรุ่นนะครับ นี่พอมีให้เลือกอยู่ครับ ปั๊มลม นี่ปั๊มลมอีแตนนะครับ ปั๊มลมอีแตนซิ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นพวก โซลินอยด์รีเลย์กากบาทอีตัน นี่เกียร์อีตันนะครับ ของเกียร์อีตัน ก็อันนี้ของเมกาครับ ของเมกานะครับ ที่ใส่ป้ายทะเบียน กรอบป้ายทะเบียนสแตนเลสนะครับ มี โอ้ มีหลายอย่างโพดครับพี่น้อง เลือกบ่เบิดดอก หลายแนวโพดนะครับ นี่ มีเบิดครับ ชุดสายเกียร์ ตัวนี้ชุดสายเกียร์ล็อกกี้นะครับ ชุดสายเกียร์ล็อกกี้ตัวนี้ใหม่ๆเลยตัวนี้ เก่าญี่ปุ่นมานะครับ สายสวยๆครับ สภาพดีครับของล็อกกี้ ป๋าเหลาห้อยไว้ มีสองชุดนะครับตัวนี้ โอ้ หลายแนวโพด ปั๊มดำ 3 มิตรนะครับ ปั๊มดำ 3 มิตรตัวนี้ไม่รู้ว่ากี่ตันนะ มันเขียนอะไรนี่ SSMM นะครับ C140 นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ตันนะ รู้แต่ว่าใหญ่มากครับ มันติดมากับดำ 3 มิตรของ 10 ล้อนะครับ พอดีผมขายแต่กระบะไปนะครับ เหลือปั๊มมันไว้นะครับ เขาไม่เอานะครับ ก็แบ่งปันกันได้ครับ ใหม่ๆเลยนะครับ มีหลายอย่างหลายชิ้นเลยนะครับ นี่พวกปั๊มไฮดรอลิก ทำปั๊มยกคอ ปั๊มอะไรก็มีเหลือนะครับ มอเตอร์รถเกี่ยวก็มีนะครับ มอเตอร์รถเกี่ยวก็เป็นของคายาบ้านะครับ นี่คายาบ้า มีอยู่สองสามลูกครับ ก็เห็นวางไว้งี้ก็ของทุกอย่างมันใช้ได้นะครับ เพราะว่าส่วนไหนที่ใช้ไม่ได้เราก็ขายของเก่าไปนะครับ ส่วนไหนที่มันใช้ได้ก็เก็บไว้ใช้งานนะครับ เผื่อ FC หรือว่าลูกค้าเขามาเยี่ยมมาเล่นที่อู่ก็มีของติดไม้ติดมือกลับไปครับ ใครอยากได้ครับ ยางรถเกรดนะครับ มีนะครับนี่ ยางรถเกรดสภาพก็ใช้ได้อยู่นะครับ ยางเป็นยางแท้นะครับ ยางแท้ไม่ใช่ยางกระดอกนะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้นนะครับ มีหลายอย่างครับ ทั้งพุ่นก็มี เพราะผมบ่ได้ย่างไป มันฮ้อนแดดครับ แล้วก็ที่อู่หลังในก็มีให้เลือกครับ เดี๋ยววันหลังว่างๆ จะรีวิวให้ดูนะครับ นี่สเตอร์รถเกี่ยว กี่ฟันยังไม่ได้นับเลยนี่ ล้อนำ 18 ก็มีนะครับ ถังน้ำมัน 200 ลิตรนะครับ 200 ลิตร โอ้ เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องเอ้ย 200 ลิตรนะครับ ตัวนี้ สภาพแจ่มๆเลยนะครับ ใครอยากได้ไปใช้ก็แบ่งปันกันไปครับ ประมาณนี้ครับ อู่ป๋าเหลา ทำชั้น 2 ครับ เดี๋ยวยกของขึ้นก็เคลียร์พื้นที่ข้างล่างนะครับ ครับ มีหลายชุดหลายอย่าง นี่เกียร์ฝากครับ พวกเต้าแหนบนะครับ กระบอกฟอร์ด กระบอกเลี้ยวรถไถฟอร์ดก็มีนะครับ นี่ กระบอกไฮดรอลิกมีอยู่สี่คู่นะครับ ใช้งานได้นะครับ นี่ แม็กก็ขายนะครับ นี่จะเป็นมีเนียมนะครับ มีเนียม เก่าญี่ปุ่นยังไม่ได้ใช้งานเลย ผมซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ก็มี 825 ขอบ 16 นะครับ นี่ มีเรเดียล มี 17.5 19.5 นะครับ 11R ก็มีนะครับ แล้วก็ยางพันผ้าใบจะอยู่โซนนู้นนะครับ มีหลายเส้นนะครับ ถังน้ำมันมือสอง คานหน้าอะไรก็พอเหลือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็เนิ่นนานมาพอสมควรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ